สวัสดีชัด <chuckles> ตอนนี้อยู่ บ้านลูกชายอยู่เลย ลูกชายไปทำธุระอยู่ นอนรอ เขาอยู่บ้านก็เลยมาตั้งไลฟ์สดขึ้นเล่น เจ๊พร สวัสดีค่ะเจ๊พร ขอบคุณนะคะ ลมวันนี้ อากาศ ไม่ดีเลยเจ๊พร แต่เช้าเลยค่ะ ไม่เช้านะ 10 โมง 10 โมง 21 นาทีแล้ว อุ้ยลมจะพัดโทรศัพท์ ไปไหมเนี่ย <chuckles> สวัสดีค่ะพี่ซู <chuckles> แต่อากาศมันไม่ดีไง 10 โมง 10 โมงจะครึ่งแล้ว 10 โมง 20 10 โมง 20เจ๊พร เอ ถ้าเราเอาอีกอันนึง เครื่องนี้เป็นเครื่องขึ้นใช่ไหม แล้วถ้าเราเอาอีกอันนึง ไอ้เข้าไปนั่งคุยอยู่ข้างในทุกคนจะได้ยินเสียงไหมเจ๊พร เพราะไม่เคยทำไง แบบ เคยแต่ว่าแบบ เครื่องที่เราขึ้นน่ะ มันจะอยู่ใกล้ตัวเราใช่ไหม เออแต่ จะว่าไปมันก็ จะใช้ได้ไหมเพราะไม่เคยสักทีไงเจ๊พรถามหน่อย อยากเอากล้องตั้งไว้ตรงนี้ไงแล้วก็ไปนั่งอยู่ในบ้านไปนั่ง อันนี้เป็นด้านนอกเนาะ สวัสดีทั้ง7 ล้านดวงใจนะอันนี้เป็นเมือง อยู่เดนมาร์กนะตอนนี้ไม่ใช่อยู่นอร์เวย์เนาะเจ๊พร จะกลับอีก Morning ครับที่รัก <chuckles> น้องทีสวัสดีจ้าน้องที <chuckles> มื้อนี้บ่ได้ขึ้นกินบ่ได้ขึ้นเฮ็ดกับข้าว <chuckles> เอามาตั้งไว้อยู่ไอ้พอดีกับไอ้มายามลูกชายแหมมายามลูกชายน้องที ก็เลยเอามาเปิดขึ้นไลฟ์จั่งซี้เล่นเบิ่ง <chuckles> น้องที